สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกปุยฝ้ายสวยๆน่ารักน่ารักโดยริบบิ้นสองสีแบบนี้นะ นี่นะคะ สวยๆแบบน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง จะใช้อยู่ที่สองสีนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สามสิบแปด เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบเอ็ด เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่ง ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่สี่เส้นที่ความยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรงนะคะ แบบนี้ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น เส้นที่หนึ่งจะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับมาด้านหน้า เอียงมาฝั่งด้านซ้าย เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน แล้วค่อยดึงค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะลีจะเอาริบบิ้นที่ตัดไว้นี้นะคะตัวนี้นะสี่เส้นนี้ มาสอดนะคะ ด้านบนแบบนี้นะ สอดลงไปจะได้ริบบิ้นซ้อนกันแบบนี้นะคะคู่กันแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นนะคะให้เสมอเท่ากันนะ ให้ริบบิ้นเสมอเท่ากัน นี่นะแบบนี้ทั้งสี่เส้นสี่คู่เลยค่ะพอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้เท่ากันทั้งสี่คู่แบบนี้แล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะทีนี้เราก็จะสานริบบิ้นเป็นคู่กันแล้วนะคะลีจะจับริบบิ้นคู่ที่หนึ่งขึ้นมาทับด้วยคู่ที่สองคู่ที่สองทับด้วยคู่ที่สามคู่ที่สามจะทับด้วยคู่ที่สี่แบบนี้นะริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาสี่คู่แบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะจับหมุนนะลีก็จะให้สังเกตง่ายๆตัวนี้คือฐานของเส้นที่สี่นะคะนับมาสี่ช่องนะหนึ่ง สอง สาม สี่นี่นะคะจับเอาริบบิ้นหมุนมาแบบนี้นะก็จะชนหนึ่งรอบพอดีนะคะเสร็จแล้วเราก็จะจับริบบิ้นคู่ด้านในออกมาก่อนริบบิ้นพับลงมาด้านล่างขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะช่องที่สี่นี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่คู่สี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะจับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบนขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานที่ตรงกับเส้นของเขาเองเลยนะให้ริบบิ้นมาออกด้านในนะคะหน้าเส้นของเขาเองเลยค่อยๆดึงนะ ริบบิ้นฝั่งนี้นะคะจะให้เสมอตรงฐานนะ จะได้แบบนี้นะคะนี่นะต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นคู่นี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะหลังกลีบที่เราข้ามมานี่นะกลีบของเขาเองเลยนะ นี่นะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะใช้ตัวช่วยนิดนึง แล้วค่อยดึงค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความสวยงามอีกนิดนึงนะทุกกลีบทุกเส้นเลย นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะนี่นะคะของลีลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะแล้วแต่ชอบกันเลยนะคะว่าจะตัดแบบไหนนะ ลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้นะทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาจับกลีบริบบิ้นนะคะกลีบบนนี้นะ นะ ให้เป็นแนว ให้รับกับกลีบด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความสวยงามแบบนี้นี่นะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกปุยฝ้ายสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ